วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปงานหนังสือวันแรกกันก็คือวันที่สามสิบมีนาคม เพราะหนังสือเราออก มาเปิดตัวในสีลมคอมเพล็กซ์เขินจัง วันนี้เราก็เจอกับ คนเดิมๆหน้าเดิมๆอีกแล้วนะคะ <laughs> สาวโรงงาน คนเยอะมากผมเข้าไปไม่ได้ละ
คุณฝ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีเข้าไปข้างในไม่ได้เลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ชอบเรื่องไอ้นี้มากเลยอะค่ะ The The Doctor ใช่ไหมคะ
ค่ะ
The Doctor อะค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ที่เป็น
เมื่อเช้ายังนั่งปั่นงานอยู่เลย
ชอบงานมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขายยัง อันนี้น้องนันเอาดอกไม้มาให้ด้วย ลงวิดีโอนะคะขอบคุณมาก คนเยอะมากวันนี้เป็นไรเสือ เริ่มมากค่ะ เค็มมาก แต่ก็ยังแบบอยู่ในจุดที่กินได้นะ
ไปนั่งตรงนี้ไหมอะตรงบันไดไหมอะ
เข้มข้น ได้ได้บันไดครับ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อวิค่ะ
วิ
วิใช่
ชื่อเล่นเหรอหรือว่า
ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นที่เขาชอบเล่นเล่นกันอะ
อ๋อ
อะไรนะ อะไรนะที่เขาชอบเล่นกันอะอะไรนะวิอะไรวิวิสักอย่าง
อ๋อวิ
เออเออเออ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิโอเค
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ขอบคุณพอพี่ชื่อจริงพี่ชื่อวีพาดาย
อ๋อหนูเห็นเขาเรียกพี่ว่าฝ้ายหนูก็เลยเรียกฝ้ายกัน
อ๋อก็ชื่อเล่นชื่อฝ้ายเรียกชื่อฝ้ายก็ได้มีหลายชื่อมากเรียก โอ้
อ๋อ
ถามว่าตะกี้มันเข้า
อ๋อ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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ตอนนี้ค่ะก็เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะประมาณตอนนี้เลยอะทุ่มครึ่งเอ่อ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว นะ ก็เพิ่งจะได้ มาแกะของที่เราได้มานะตอน อันนี้เป็นบล็อกอ่อนนะ คือตั้งแต่ตอนที่ทำอะก็คิดแล้วว่าอยากได้บล็อกอ่อนเอาไว้สำหรับเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางเพราะบางทีเราเก็บการ์ตูนใช่ไหมมันก็จะแบบกระจายได้หนึ่งสองสามหาไม่เจออะไรเงี้ยก็เลยอยากได้บล็อกที่แบบว่า อืมเก็บไว้ด้วยกันแล้วถ้าเกิดมันเป็นบล็อกแข็งมันก็จะแพงเกินไปอันนี้ก็เลยเป็นบล็อกอ่อนนะคะแล้วก็มีเคลือบเป็นไม้วิบวับ อืมแล้วก็ตรงนี้ก็เคลือบเป็นโฮโลแกรมว้าว บล็อกอ่อน แล้วก็ตัวเล่ม ตัวเล่ม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องโฮโลแกรมเหมือนกันว้าว ข้างหลังก็เป็น spot ยู วี นะคะ ฉันไม่มองกล้องเลยว่าฉันไม่รู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนโอเค แล้วก็ในเล่มจะมีแทรกสติกเกอร์อยู่นะมันแถม สติกเกอร์คุณอากับน้องที so cute มีอะไรอีก ก็มีโปสการ์ดนะคะ ข้างหลังแบบเคลือบวิบวับด้วย แล้วก็ในเซ็ตก็จะมีแถม เป็นโปสการ์ดนะคะอันนี้เป็นลายเก่าที่เคย ทำแถมเล่นๆไปแล้วแล้วก็อันนี้เป็นลายใหม่ที่วาดเพื่อเซตนี้โดยเฉพาะ ข้างหลังก็วิบวับงงข้างหลัง ก็เล่มสองเล่มสามก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีพวกโปสการ์ดแถมข้างใน วิบวับ ชอบมากเลยนะตรงปกที่เป็นแบบว่าเคลือบโฮโลใสๆอะ ตอนแรกอะเราจะ พิมพ์เป็นปั๊มฟลอยแบบฟลอยสีๆตรงเนี้ยทั้งหมดเลยแต่ว่าด้วยเทคนิคการพิมพ์มันทำไม่ได้นะคะ ช่วงรอยพับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ออกมาโอเค แล้วก็ข้างในก็จะเป็นข้างในปกนะคะก็จะเป็นพิมพ์ สีดำ ตอนแรกก็จะปั๊มโฮโลเหมือนกันแต่ก็มีปัญหาเรื่องเทคนิคการพิมพ์ทำไม่ได้ เสียดายเหมือนกัน ตัวปกเนี่ยปกหน้าปกหลังเราก็จัดอาร์ตเองนะคะ เพื่อที่แบบว่าเออจะได้ ตรงกับใจเรามากที่สุดนะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จัดเองหมดเลย พวกจัดช่องอะเพราะว่าเออมันจัดยากเหมือนกันถ้าให้ไปจ้างคนอื่นจัดอะเนาะเขาก็จะไม่เข้าใจเรื่อง flow ที่เราต้องการจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็ต้องจัดเองถ้าเกิดมีเรื่องต่อๆไปน่าจะใช้เวลาเหมือนกันที่จะ จัดเพราะว่าเล่มนึงอะเราใช้เวลาจัดเดือนนึง แบบ ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะจัดอย่างเดียวอะเออมันเหนื่อยเหมือนกันนะ อืม ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะที่แบบว่าเอออุตส่าห์ไปซื้อ วันนี้ก็ได้เจอหลายๆคนที่ไปซื้อแต่วันแรกนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบช่วยสนับสนุนกันมาตั้งแต่เรื่องแรกนะคะแล้วก็เรื่องต่อๆมาด้วยเรื่อง Good Morning Professor กับ Good Night Doctor เนี่ยก็ ถ้าเขียนจบเซตนี้ก็จะทำได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอหน่อยเพราะว่า ก็ต้องต้องรอจัดเล่มนะคะ แล้วก็ทำ art อะไรมันใช้กระบวนการ เพราะว่ากว่าเราจะออก The Boy Who Fall in Love มาเนี่ย เพราะระหว่างนั้นเรารับงานอื่นด้วยใช่ไหมเพื่อ นะต่อชีวิต ก็สามปีได้เรื่องนี้เรื่องนี้เขียนตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ มั้ง ไม่สิประมาณปีหนึ่งอืมประมาณนั้นแหละแต่แบบเพิ่งมาออกปีนี้สองพันยี่สิบสาม นานมากนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษคนที่รอด้วยว่าเออปล่อยให้รอนานมากกว่าจะออกนะ เซตนี้ก็ราคา ทั้งเซต ละหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าเนี่ยเออมันพิมพ์สีทั้งเล่มเลยนะ คิดดูสิว่าการ์ตูนพิมพ์สีทั้งเล่มอ่ะ สามเล่มรวมบล็อกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราว่าราคาโอเคเลยนะ อืมเพราะว่าถ้าเป็นนิยายใช่ไหมก็ ราคาพอๆกันแต่ว่าเขาพิมพ์ขาวดำนะ ก็ขอบคุณสำนักพิมพ์เพอร์มิทด้วยที่แบบว่าเออสนใจแล้วก็เข้ามาติดต่อว่าอยากจะพิมพ์เล่มนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อเป็นเล่มดีกว่าเออซื้อในคอมิโคนะคะเพราะว่าในคอมิโคเราไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะคะมันก็เป็นดีลตอนณตอนนั้น แต่ว่าที่มันยังอยู่ในแอปได้ตอนนี้เพราะเราปล่อยให้อยู่เพราะเราอยากให้คนเข้าไปอ่านมากกว่า คือได้เงินได้ไม่ได้แต่เราก็อยากให้คนน่ะ เหมือนได้การ์ตูนมันได้ ผ่านสายตาคนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเราอยากให้ เออ เราก็เขียนมานานแล้วก็ลงแรงไปเยอะก็อยากจะให้คนน่ะ ได้อ่านไม่ว่าเราจะเสียเงินหรือไม่เสียเงิน ไม่ใช่สิมันเสียเงินอยู่แล้วแต่ว่าเราจะได้เงินไม่ได้เงินเงี้ยเออเราก็อยากให้คนอ่านดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไปงานหนังสือนะคะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเพราะว่าวันนี้มันมีกิจกรรม เอ่อไต้หวัน Thailand Comic Exchange นะคะ ก็จะมีนักเขียนไทยแล้วก็นักเขียนไต้หวันเนี่ยมา เอ่อเหมือนแลกเปลี่ยนขึ้นเวทีสัมมนาการแหละที่งานหนังสือเรา ก็ก็มาเชิญเราให้ไปนั่งฟังเฉยๆนะคะไม่ได้อะไรหรอกอืมแต่เราก็เอออยากจะไปดูว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะซื้อหนังสือเพิ่มด้วย
เกาหลีค่ะ
对，所以其实台湾漫画家不管是在实体作品要面对日本，或是呃手机条漫要面对韩国，其实都是非常艰巨的挑战。
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนที่เป็นรูปเล่มที่จะต้องแข่งกับญี่ปุ่นแล้ว หรือว่าเป็นการ์ตูนออนไลน์บนมือถือที่จะต้องแข่งกับเกาหลีแล้ว ไต้หวันเองก็คือการ์ตูนของเราเนี่ยมีการแข่งขันสูงมากเลยค่ะ
对，那这是目前是国内的状况。那在国际上的话，其实主要有一个观察的地方是在欧洲。
เมื่อสักครู่ก็คือเป็นสถานการณ์ของการ์ตูนในไต้หวันค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์การ์ตูนระดับนานาชาติของทางยุโรปบ้างค่ะ
แล้วก็ เอาฟู้ดออกมาขายประมาณนั้น อ๋อนี่คือเอามาขายใช่ค่ะ
ถ่ายให้ไหม
ก็ใน
ถ่ายอะไร
ในนั้นก็เด็กก็จะไปแต่งโต๊ะเขียนหนังสือตัวเอง
ถ่าย
มา
ประมาณนี้ค่ะ ไงหน้ามาทักทายหน่อย
อะ
อืม
รอแห้งหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตลกดี
อันนี้น้องเขาซื้อของมาให้ด้วยอ่ะมันยิ่งใหญ่มากเลย ดีนะที่เราเอารถมาวันนี้ อะไรเนี่ย ใช่ อะไรก็ไม่รู้ น่าจะแก้วมั้ง อะไรวะ เยอะแยะมากมาย โอ้ซื้อให้เยอะมากเลย จริงๆไม่ต้องซื้อให้เยอะขนาดนี้ก็ได้เกรงใจ
อ่ะเปิดให้ชื่อ
ทาดา
แมวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ดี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 
แมว
โมเดล
อ่ะมือ อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นโมเดลนะ
แมวอยู่ในกระบะ
<laughs> ในกระบะ
เซรามิก
หรอ ไม่ไม่ใช่เซรามิก เซรามิกหรอหนักนะเนี่ย
เซรามิก
ระวังร่วง
อืม เอาไว้ทับกระดาษ
ขอบคุณป้าโซที่ช่วยอุดหนุนนะคะ เลิฟ
คอมิก Vipadafai มันสนุกอยู่แล้ว
ค่ะ
แค่ขี้เกียจเข้าไปอ่านในเว็บ
ขอบคุณนะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่มีไปแจกลายเซ็นที่บูธ บี ทู เอส นะคะ วันนี้วันที่สองเมษายนเป็นวันอาทิตย์ ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราไปงานหนังสือ แต่หนังสือยังมีถึงวันที่เก้าเลย ก็ไปสามวันแล้ว ทำงานไม่ทันแล้ว นี่เวอร์ แจกลายเซ็นครั้งแรกเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่งรู้ว่าปกติเวลาเขาแจกลายเซ็นอ่ะ เขาจะมีของ ให้กับคนที่มารับลายเซ็นด้วย แล้วเนี่ยคือไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย แต่ว่าไปหาโปสการ์ดที่เคยทำเอาไว้อะก็มีอยู่จำนวนนึงแต่ไม่เยอะ ถ้าใครมาแล้วไม่ได้อะไรต้องขอโทษด้วยนะ แบบผมไม่รู้เรื่อง แต่ว่าก่อนที่จะไปกังวลถึงจุดนั้นนะ ก็คือว่า จะมีคนมาไหม จะมีคนมาไหม เพราะว่าเคยเห็นดราม่าไหมที่แบบนักเขียนฝรั่งเขาไปแจกลายเซ็นแล้วมันไม่มีคนมา น่ากลัวนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะ มีบ้างแหละ เพราะเห็นมีคนบอกว่าจะมาหา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแค่ไหนนะคะ อืม แถมเมื่อเช้าสำนักพิมพ์บอกว่า ของหมด ของหมดวันแจกลายเซ็น แต่เดี๋ยวเขาจะมากล่องมันจะมาเพิ่มตอนบ่าย ไม่แน่ใจว่าแบบเออมันจะทันหรือเปล่าเนาะ ย่อมมีอุปสรรค ตอนนี้มา standby ที่บูธแล้วนะคะ แต่ว่าหนังสืออะน่าจะมาไม่ทัน ก็มีเหลืออยู่ที่บูธ บี ที เอส ประมาณเจ็ดเซตมั้ง แล้วก็ใครที่มาก็จะได้ เอ่อโปสการ์ด คืออันนี้ขุดมาแจกโดยเฉพาะเพราะตอนแรกไม่มีของ ก็ มีอยู่ประมาณสี่สิบใบรวมๆอ่ะเนาะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงเพราะว่าหนังสือมันยังมาไม่ทันนะทางด่วนมาทางด่วนแล้วรถติดอยู่
พี่ถูกๆเลยจ้า สอบถามได้นะคะมีมี มีนะซื้อไหมซื้อไหม
ได้ซื้อหมดแล้วแต่มี
แต่มีค่ะแต่มี
หมดหมดที่นี่กำลังเดินทางมา
เขินเวอร์เขินเวอร์ น้องเขาไง ต้องได้โบนัส วันนี้นะคะก็กลับถึงบ้านแล้วกี่โมงเนี่ย สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะมาหาพี่บูนะคะเพราะบางคนเนี่ยก็เออมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้เจอ บางคนด้วยที่แบบเออพลาดพลาดกันไปคาดกันไปนะคะ วันนี้เราก็ได้ของมาจากนักอ่านหลายคนเหมือนกัน เออเปิดให้ดูกัน อันนี้เหมือนวันนั้นถ่ายไปแล้วนะคะเป็นโมเดลรูปแมวแล้วก็ จดหมายสามหน้าขอบคุณมากๆเลยนะ เออดีใจมากชอบชอบอะไรแบบนี้นะแบบเขียนจดหมายอะไรอย่างเงี้ยยาวๆชอบชอบมาก แล้วก็วันนี้ได้ของเพิ่มมาอีกนะคะเป็นอะไรเอ่ย หึอะไรเอ่ย แกะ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  ไอ้ยา ของยิ่งใหญ่มากเลย แก้วสตาร์บัค ขอบคุณมากเลยนะคะแพงแน่เลยอ่ะ มีเซ็นเซอร์ราคาแต่คิดว่าแพง ขอบคุณมากเลยนะแพงอ่ะท่าทาง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับของขวัญนะคะจริงๆคือแบบเออ ไม่ไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะ ตื่นเต้น แล้วก็น้องอีกคนที่ได้ของตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นิ่มมากเลย <laughs> นี่คือจริงๆเอาไปไว้ที่ห้องนอนแล้วนะ เป็นหมอนในห้องนอนไปเลย แล้วก็ น้องให้ผ้าห่มมาด้วยเป็นเซ็ต สำหรับคน ขี้ง่วงอย่างเราแล้วก็ของจุกจิกโอ้ให้เยอะมากเลย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีอะไรอีก อะไรเอ่ย แกะ โอ้ โอ้ ถุงด้วย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เป็นโมเดลเหรอ ป๊อปมาก น่าจะเป็นโมเดลนะตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือเราควรจะแกะเลยแกะเลยก็ได้ ใช่จริงด้วยโมเดลเพนกวิน มันน่ารักมากเลยแพงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ราคา เออมันดูแพงนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ น่าจะเท่านี้นั่นแหละอืม ก็ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ที่แวะมาหาแล้วก็สำหรับของขวัญแล้วก็ขอโทษคนที่ เอ่อ คาดกันด้วยแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละที่เราไปที่งานหนังสือนะคะเพราะว่าทำงานไม่ทันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือจะไปนอนอ่านนิยายก่อนที่ซื้อมา ต้องรีบอ่าน ก็เดี๋ยว อืมช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดซีซั่นแล้วนะคะแล้วก็น่าจะพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับมาซีซั่นสอง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ บล็อก บล็อกออกหนังสืองานหนังสือเนี่ยก็คงจะจบที่ตรงนี้แหละนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ให้การสนับสนุน ที่เราก็ไม่รู้ว่าตอนเจอเรา ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างหรือเปล่านะคะแต่เราก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจนะคะคือจริงๆก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแหละคือจะพูดมากกับคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน หนังสือก็เหมือนจะเหมือนจะขายดีนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ก็ วันนี้มันก็ของหมดสต็อกแต่คือมันมีสต็อกที่กระจายไปที่อื่นนะแบบ มันมันไปลงร้านลงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็มันจะมีแบ่งไว้ที่งานหนังสือส่วนหนึ่ง ก็ก็ของหมดสต็อกเขาก็ไปเอาของที่แบบ spare ไว้สำหรับส่วนอื่นน่ะมาแทน อืม ก็หวังว่า จะขายหมด นะคะ ก็รอดูว่าเล่มนี้จะเป็นไงเพื่อแบบเออเป็น เขาเรียกอะไรอะ เพื่อสำหรับวางแผนในเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยว่าทำอะไรยังไง ก็ขอบคุณมากๆอีกทีนะคะ เท่านี้แหละค่ะวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ตะกี้เพิ่งเห็นว่ามีจดหมายอีกนะคะหลายหน้ามาก ยาวมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะจะเก็บเอาไว้อย่างดีนะคะคือจริงๆเราเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มากนะในเว็บตูนหรือในคอมิโคเราก็ย้อนกลับไปอ่านนะคะบ่อยๆอืมคือแบบ สมมติหลังเราส่งงานเสร็จอะเราก็จะได้สไลด์ดูคอมเมนต์ ทุกวัน ทุกวันว่างปั๊บเราก็จะสไลด์ดูนะคะ ก็คือทุกคอมเมนต์มีความหมายมากเพราะว่าทำให้เราได้ เขียนต่อได้จริงๆ เพราะแบบเออพูดจริงๆแล้วก็ขี้ท้อขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เวลาเราแบบว่ามีคนอยากอ่านต่อหรือว่า คนชอบเราก็รู้สึกว่าอยากเขียนต่อให้เขาอ่าน จริงๆ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์ ถ้าใครที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะ เออแค่อะไรอะจ่ายตอนเปย์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์เฉยๆก็ได้นะคะ เราก็ยินดีมากๆเหมือนกัน นะคะ คือเราก็เข้าใจนะว่าเออแต่ละคนก็ เออค่าครองชีพมันแพงเนาะ แล้วเราแล้วก็เข้าใจว่าถ้าเราอ่านหลายๆเรื่องเราก็จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะ ก็ สำหรับคนที่ไม่สะดวกจริงๆก็ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ แค่ได้อ่านแล้วก็ แฮปปี้ไปกับในเรื่องเราก็ยินดีแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ